อยากจะให้คุณปิ๊งฝากอะไรถึงแฟนๆของ Siam Discovery ค่ะ
ค่ะ ก็ ลองขอฝาก Her Lab Siam Discovery ไว้ในอ้อมใจของสาวๆทุกคนนะคะ ลองมาดูนะคะ เรามี แบรนด์หลากหลายสไตล์ให้สาวๆได้เลือกนะคะ Mix and Match สวยในแบบของตัวเองนะคะ แล้วก็ สาวๆจะได้มา explore แล้วก็ลองดูว่าเราสามารถแต่งตัวแบบนี้ก็ได้นี่นาบางทีเราอาจจะติดอยู่กับการแต่งตัวแบบเดิมๆใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามาที่นี่เนี่ยคุณจะได้ explore แบบไม่มี limit เลย
เผลอๆเข้ามาเป็นอีกคนหนึ่งออกไปก็เป็นอีกคนหนึ่งไปเลย
ใช่เลยค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณคุณปิงมากๆขอเสียงปรบมือให้กับคุณปิงด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ และขอขอบพระคุณคุณปวีณาโคชเสนีนะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารสินค้า Siam Discovery ของเรานะคะเอาล่ะมาถึงช่วงนี้ต้องบอกว่าแหมพูดถึงเรื่องของสาวๆเรื่องของสไตล์ต้องบอกว่าเก็บไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญซึ่งแต่ละคนนะคะมีสไตล์มี character ที่โดดเด่นมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับทั้ง8สาวกันเลยดีกว่าตอนนี้พร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแป้งอัจฉาค่ะ ต่อมานะคะคุณเบอร์ดี้ปาวานังคใสนะคะ คุณแพรวแพรวนิชนะคะคุณมุกพิมพ์เลิศนะคะ คุณบุ๋มจารุจิตนะคะ คุณบุ๊กณชรีค่ะ คุณการดาสายทุมนะคะ คุณหน้าคุณตากันดีทุกท่านนะคะเชิญเลยค่ะและสุดท้ายนะคะคุณพราวนะคะหรือว่าน้องพราวโอลี สวัสดีค่ะปรบมือให้กับทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีนะคะโอ้โหต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่างที่ชัดเจนแล้วก็มีสไตล์มีความโดดเด่นแล้วก็สวยในแบบของตัวเองอะแบบไม่เหมือนใครเลยอยากจะให้ทุกคนนะคะพูดถึงความหมายหรือว่านิยาม In her world คำว่า her world ของเราเนี่ยเป็นยังไงคะ ใครก่อนดีใครตอบก่อนจะโชคดี <laughs> เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ใน In Her World ของแป้งนะคะจริงๆแล้วบทบาทก็จะมีทั้งเรื่องการทำงานหรือว่า
ค่ะ
ปาร์ตี้
ค่ะ
จริงๆแล้วทุกคนแป้งก็เข้าใจว่าทุกคนก็มีหลายบทบาทเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยแป้งรู้สึกว่าrole ของแป้งเนี่ยก็สามารถ blend ทั้งบทบาทหน้าที่การงานแล้วก็ สังคมต่างๆเนี่ยเข้ามาไว้ด้วยกันค่ะให้สนุกด้วย
ก็ต้อง balance
balance ด้วยค่ะ
ทำงานด้วยสนุกด้วยนะคะโอเคต่อมาค่ะ
ค่ะของเบอร์ดี้ก็จริงๆก็คือจะคล้ายๆกับสาวๆทุกคนนั่นแหละเบอร์ดี้ว่าก็คือจะมีเรื่องไลฟ์สไตล์นะคะแล้วก็มีเรื่องแฟชั่นแล้วก็การดูแลตัวเอง beauty อะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะ ค่ะแสดงว่าชอบทั้งแฟชั่นและ beauty เลย
ใช่ค่ะ
โอเคต่อมาค่ะ น้องแพรว
ค่ะสำหรับแพนเพนก็ด้วยความเป็นนางงามเนาะเราก็เลยต้องดูแลตัวเองรูปลักษณ์ภายนอกสำคัญมาก
ค่ะ
นอกจากผิวพรรณแล้วรูปร่างก็สำคัญความเป็น คนที่ชอบออกกำลังกายมาก
ค่ะ
คือถ้าไม่ได้ไปทำงานชีวิตของเราก็จะอยู่กับยิมนะคะชุดออกกำลังกายที่สามารถที่จะใส่ workout ได้ปกติมาก
โอ้แสดงว่าเป็นสายฟิต
ใช่
สายพลังพลังนิดนึง
ใช้พลังนิดนึง
โอเค อ่ะ Her World ถัดมาค่ะ
สำหรับบุ๊กนะคะบุ๊กว่าธีม Her World ของบุ๊กน่าจะเป็นการแบบ balance ชีวิตนะคะแบบ
ค่ะ
สิ่งที่บุ๊กชอบกับบุ๊กไม่ชอบเช่นแบบสิ่งที่ชอบคือแฟชั่นความสวยความงามอะไรเงี้ยสิ่งที่ไม่ชอบคือแบบเราต้องทำงานหาเงินเนาะเราก็ต้องออกกำลังกายเพื่อหุ่นที่ดีอะไรอย่างเงี้ยต้อง
อ๋อ
balance กันไปค่ะ
อ่าต้อง balance สิ่งที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบ เพื่อจะให้ได้สิ่งที่เราชอบโอเค
ใช่ ค่ะ
ถัดมาค่ะ
สำหรับผมนะคะ
ค่ะ
ก็คือนอกเหนือจากคือผมจะมองว่า Her World เนี่ยก็คือโลกของเราโลกของผู้หญิง
อืม
นอกเหนือจากภาระหน้าที่การงานที่เราทำแล้วเนี่ย
ค่ะ
Her World เนี่ยอยากให้เป็นอะไรที่แบบ fulfill เราในส่วนนี้ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นความงาม
อืม ค่ะ
ของ entertain อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นส่วนที่มันแบบเติมเต็มในนอกจากภาระหน้าที่การงานที่เราต้องเจอทุกวัน
ค่ะ อืม ความสุขของเรา ค่ะ พี่กันดาค่ะ
นะคะก็อยากจะทำอะไรที่มันแบบเพลิดเพลินปล่อยปล่อยปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยใจไป
ไปกับอะไรคะส่วนใหญ่
ไปกับทุกสิ่งเลยค่ะแบบว่า
เออ
movie สัตว์เลี้ยง
เออ
โยคะอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่เราชอบรู้สึกว่าเราหายเหนื่อยเพราะเราทำงานมาเยอะเนาะเราก็อยากจะแบบรู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็ลืมอะไรไป
ค่ะ อืม อืม ค่ะ น้องพราวบ้าง
ก็คือทุกคนตอบมาเกือบหมดแล้ว
<laughs>
ส่วนคนสุดท้ายก็จะยากหน่อย แต่ว่าของพราวก็จะคล้ายๆกับพี่ๆค่ะ
ค่ะ
การ balance สิ่งที่ชอบแล้วก็สิ่งที่เราต้องทำอะไรอย่างเงี้ยก็แค่หาตรงกลางให้มัน แล้วก็แบบ enjoy กับสิ่งที่เราชอบให้มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องความสวยความงามเรื่องช้อปปิ้งแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เต็มที่
อืม อยู่กับสิ่งที่เราชอบก็คือโลกของเรา
โลกของเราใช่
ค่ะ สุดท้ายแล้วเขาตอบไปหมดแล้ว
ของบุ๊กก็คือจะคล้ายๆกับทุกคนนะคะ
ค่ะ
คือเราก็มีเรื่องการทำงานที่เราต้องทำอยู่แล้ว
ค่ะ
เป็นสิ่งที่เราต้องทำแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือสิ่งที่ทำให้เราแบบเฮ้ยทำแล้วเรามีความสุขสบายใจหรือว่ามีความสุขในทุกๆวัน
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ทำให้เราแบบเรื่องเล็กๆ ก็ทำให้วันของเราดีขึ้นมาได้อะไรเงี้ยก็คือการแต่งตัวสวยๆใส่เสื้อผ้าสวยๆแต่งหน้าทำผมทำเล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ
ก็คือให้รู้สึกภูมิใจในตัวเอง
อืม อืม เห็นไหมว่าโลกของแต่ละคนแตกต่างกันหมดเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณทั้ง 8 สาวด้วยขอบพระคุณมากนะคะ แต่ยังไม่ไปไหนค่ะ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะคะ นอกจากพวกเราแล้วที่เป็นสาวๆแล้วที่อยู่ในโลกของเราแล้วเนี่ย มีอีกหนึ่งหนุ่ม ที่เขาจะมาร่วมค้นหาสำรวจโลกของสาวๆช่วงเวลาของผู้หญิงไปกับเราด้วยนะคะ หนุ่มคนนี้เขาอยู่กับเราแล้วตอนนี้ไปพบกับเขากันเลยดีกว่านะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องมิวนะคะ สุภสิทธิ์จงชีวะค่ะ มาพร้อมเสียง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับผม สวัสดีคร
เดี๋ยัววันนี้นะคะหนุ่มคนนี้เขาจะพาสาวๆทุกคนเนี่ยเดินทัวร์ไปด้วยกัน
บ ใช่เลยครับผมวันนี้ก็เป็น MC ฝึกหัดชื่อน้องมิวนะครับผม
โอ้เดี๋ยววันนี้ได้อยู่ด้วยกันจนถึง3 ทุ่มเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนจะพาทุกคนไปเดินทัวร์ข้างล่างนะคะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะคะเดี๋ยวให้ทีมงานเก็บไมโครโฟนนะคะบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะตรงไหนถ่ายรูปสวย มากค่ะเดี๋ยวให้ไปอยู่ตามโซนต่างๆก่อนเดี๋ยวเราจะลงไปเจอกันนะคะส่วนน้องมิวอยู่มิว ตื่นเต้นไหมคะ
โหตื่นเต้นมากๆเพราะว่า บอกตรงๆเลยว่าเป็น MC ครั้งแรกของผมเลยครับผม
จริงเหรอ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับพี่ลูกเกด
ได้เลยยินดีนะคะแต่วันนี้กำลังใจดีอยู่แล้วเพราะว่าแฟนๆมาเชียร์อยู่ขนาดนี้นะคะต้องถามน้องมิวก่อนว่าปกติเวลาเราพูดถึงเรื่องของสไตล์เนอะ
เออ ใช่ครับ อืมครับ
เวลาผู้ชายจะเลือกของหรือว่า item อะไรอย่างเงี้ยเรามีวิธีแบบดูยังไงหรือว่าอะไรที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับสไตล์เรา
อื ม ของผมอาจจะเป็นแนวเวลาถ้าเราจะซื้ออะไรอ่ะจะชอบคิดมาก่อนที่บ้านครับผม
อืม เหรอ
ก็จะไม่ใช่แบบเอ้ยมาเดินดูเดินดูอะไรอย่างนี้ก็จะแบบเอ้ยวันเนี้ยเราจะเอาอย่างนี้นะเราต้องมาซื้อเลยที่ห้างหรือว่าตามโซนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อื ม
ก็มันทำให้เวลาเราเลือกอะไรจะเลือกมาแล้วจากที่บ้าน
อ๋อ
ใช่แต่วันนี้ก็เซอร์ไพรส์มากๆกับโซนใหม่ๆครับผม
เห็นไหมเห็นโลกของผู้หญิงไหมคะว่า
รู้สึกว่า
อลังการขนาดไหน
อลังการมากๆเพราะว่าเอาตรงๆช่วงนี้ครับช่วงนี้มีโอกาสได้ถ่ายแบบเยอะเหมือนกัน
อ่า
แล้วก็คือตอนนี้แฟนพวกแฟชั่นจะมีความยูนิเซ็กซ์มากขึ้น
ใช่ค่ะ
เราก็อาจจะได้ลองแบบใส่เสื้อผ้าที่มันมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้นช่วงนี้
ใช่ ใช่
อย่างล่าสุดผมไปคอนเสิร์ตมาครับผม
อืม
ใส่เสื้อครอปร้องเพลง
อืม
แล้วเวลายกแขนทีอะ กอง
โอ้
กองขึ้นไปถึงแขนนะฮะ
เป็นอีกแฟชั่นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ใช่ครับผมก็ตื่นเต้นวันนี้ก็เดี๋ยวจะลองเดินดูว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ
โอเค ได้ ค่ะซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่างานในวันนี้เรามีกิจกรรมเยอะมากแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าทุกคนสามารถดูเราสดๆทางไลฟ์ในเพจ Facebook ของ Siam Discovery ได้ด้วยนะคะและที่สำคัญพูดถึงเรื่องสไตล์ก็ต้องมาพร้อมกับแฟชั่นด้วยและที่นี่โอ้โหเต็มไปด้วยแบรนด์ระดับโลกมากมายวันนี้น้องมิวเรามีแฟชั่น
อืมครับผม
troupe ให้ทุกคนได้ชมกันด้วย
อ่า
งั้นเดี๋ยวเราไปพบกับแฟชั่น troupe ของเราในงานนี้กันเลยดีกว่าค่ะ มาน้องมิวมา มาต่อยังไม่หมดนะคะ work แล้วคราวนี้นี่ค่ะน้องมิวเราจะไปต่อกันที่ลีฟ
โซนลีฟโซนลีฟ
นี่ ลีฟนะคะลีฟเราจะได้เจอกับ อีกหนึ่งสาวสวยนี่อยู่ตรงนี้แล้วนะคะน้องเบอร์ดี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ชุดน่ารักมาก
โอ้ชุดแบบ
มาพูดคุยกันสักเล็กน้อยพูดถึงเสื้อผ้าของเราหน่อย
ได้ของแบรนด์ของแท้ด้วยนะคะของปลอม
ได้ของ
ใช่เพราะว่าคือใส่ออกงานหลายรอบมากเลย
เป็นไงบ้างประทับใจอะไรแบรนด์
คือชอบตรงที่ชุดมันมีความ see-through แล้วสามารถแบบมันใส่ออกได้ง่ายมาก